โอเค โอเค เออ นี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศโดยรอบ <laughs> ให้ถ่ายให้ใช่ไหมฮะ อ่าโอเคครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พอดีน้องเขา ให้ถ่ายรูป อ่าน้องเขาให้ถ่ายรูปให้
ไม่ได้ถ่ายไอ้นี่นะคะ ถ่ายป้าย ถ่ายป้าย โอ้โห
ครับ ก็เป็นบรรยากาศของ ทาง อุทยานแห่งชาติภูแลนคา นะมนนี้เป็นบรรยากาศของเขา
เขาก็เอาแบบ <laughs> ก็ไม่เอาพวกนี้อะ
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นมุมของถนนเดี๋ยวนี้ มุมของถนนใครมาตรงนี้ก็ต้องมาถ่ายตรงนี้ อ่ะชิงช้าไหมนี่ชิงช้า ชิงช้านี่ก็ดูสวย เนี่ยคือเป็นจุดจุดผู้พิชิตเนี่ยนี่นี่นี่เอานี่ถ่ายตรงนี้ ไปยืนตรงนี้เร็ว จุดผู้พิชิตเอากล้องมา ชัยภูมิเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดเมตร ยืนยืนตรงเนี้ย จุดผู้พิชิต ยืนจับจับเลย อ่าผู้พิชิต ผู้พิชิตผาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูแลนคาชัยภูมิเก้าร้อยห้าเมตร นักปั่นชัยภูมิโอ้เขามาทำเป็นอันนี้ไว้ ก็ทำเป็นไฮไลท์เอาอีกข้างหนึ่ง อ่าโอเค อ่ามาพักมา <laughs> ครับตรงนี้จะเป็นเป็นตัวสัญลักษณ์เขานะฮะเขามาทำไว้โอเค เป็นไง <laughs> เนี่ยบรรยากาศ เห็นไหมบรรยากาศเขาอันนี้ก็น้องๆเขาก็ มาทำแล้วก็เป็นวิว วิวธรรมชาติ โอเคไหมโอเคปะ
นี่เหมือนถ่ายโปสเตอร์เลย
โอ้โห <laughs> ว่าเดินทางนู้นอันนั้นเป็น
วันนอน
มา <laughs> อันนี้เป็นเป็น เร็วมาตรงนี้เร็ว
ฮะ
ฮะ
เนี่ยถ่ายต้องถ่ายอย่างนี้นี่
เออโอเคโอเคจะโอเคโอ้
เนี่ย ถ่ายให้คนแต่ละรูป
โอ้ทำไมทำไมวิวสวยจังเลยอ่ะเห็นนะ ดูดู
ไม่ได้เรื่องเลย
ดูธรรมชาติดู ข้างล่างกันน่าจะเป็นเป็นธรรมชาติเขา เห็นไหมเนี่ย ตรงอุทยาน เข้ามาเนี่ยเป็นวิวของบรรยากาศ บรรยากาศก็ดูสวยงามอยู่นะ ดูสวยงามและเป็นทางขึ้นมา ขึ้นมานะตรงข้างบนจุดกลางเต็นท์ ข้างบนจะเป็นจุดกลางเต็นท์นะ ก็ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณเก้าร้อยห้าเมตรตามที่เขา เขียนไว้นะตามที่เขาเขียนไว้ เก้าร้อยห้าเมตร จากระดับน้ำทะเลอันนี้จะเป็น ที่ทำการ ตัวนี้เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะฮะศูนย์นักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะ เขาบอกเป็น อุทยานแห่งชาติตรงนู้นตรงนู้นน่าจะมี น่าจะเข้าไปถ่ายรูปได้ไหมตรงนู้นเป็นมุมกาแฟ ตรงนู้นอีกที่หนึ่งอันนี้ก็เดินเดินไปชม ชมวิวชมพระอาทิตย์ได้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะเข้าไป ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านขึ้นแบบเล็กๆอะไรเงี้ยไม่ใหญ่โต อ่านั่นนั่นเป็นกาแฟ โอ้อันนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการเขามีร้านค้าสวัสดิการ เอาเข้ามาดิมานี่มาตรงร้านค้าซะแถวเนี้ย ตรงนั้นจะเป็นมุมถนนมุมสวยผมยืนตรงนี้เพื่อนถ่ายด้านหลัง เอาแบบวิวอ่ะถ่ายด้านหลัง ถ่ายด้านหลัง เป็นมุมถนนสวยนะฮะดูแล้วก็ดูสวยงาม อ่ะด้านหน้า <laughs>